คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้กทมเนี่ยมีประชุมสภากทม
ครับ
แล้วผู้ว่าชัชชาติก็ไปประชุมก็เป็นภารกิจ
ค่ะ
ก็ไปเข้าร่วมประชุมตามปกติแต่ปรากฏว่าในระหว่างการประชุมเนี่ยนะครับมีเหตุเกิดขึ้นเป็นหญิงรายหนึ่งอายุหกสิบสี่ปีเธอคนนี้เป็นผู้เสียหายครับเพราะว่าเธอเนี่ยเคยตกท่อในพื้นที่กทมเมื่อปีหกหนึ่งแต่ว่าเธอบอกว่าตั้งแต่ที่เกิดเหตุไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาใดๆจากกทมเลยวันนี้เลยเดินทางมาที่สภากทมที่มีการประชุมสภากันอยู่เนี่ยมาขอความช่วยเหลือมาร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าชัชชาติครับ
ฉันตกท่อกทมมาสี่ปีแล้วค่ะ ท่านคะหนูว่าตกท่อกทมมาสี่ปีแล้วนะป้าตกท่อกทมหนูตกน้ำที่แล้วทั้งนู้นทั้งนี้โยนกันไปก็โยนกันมาต้องให้ได้ยินเยอะๆ
เนี่ยครับเธอมาระบายความอัดอั้น
โอ
ตั้งแต่ที่เจอตั้งแต่ประสบเหตุเมื่อปีหกหนึ่ง
้ ฮะ
เธอตกท่อของกทมครับ นี่คือคุณสุธาสิโนบลอายุหกสิบสี่ปี
อืม
เป็นผู้เสียหายจากเหตุตกท่อระบายน้ำบริเวณซอยโชคชัยสี่สิบห้าเมื่อเดือนธันวาคมปีหกหนึ่งครับปรีเข้าไปหาผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เลยครับขณะที่ท่านผู้ว่าเนี่ยกำลังเดินออกจากห้องประชุมมานะครับเพื่อจะไปปฏิบัติภารกิจ โดยเธอบอกว่าตนเองเนี่ยตกท่อมาสี่ปีแล้วร้องเรียนมาเยอะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยา จนวันนี้เนี่ยแหมมันเหลืออด
ค่ะ
และอย่างที่เราได้ยินในคลิปเมื่อครู่โอ้โห
อืม ครับ
แกระบายความอัดอั้นในใจ ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็รับฟังเรื่องราวก่อนที่ผู้ว่าจะรับปากว่าเดี๋ยวจะช่วยดูแล
อืม
และติดตามเรื่องให้ โดยคุณสุธาสิโนบลยืนยันบอกว่าไม่เคยได้รับการเยียวยาใดๆจากกทมนะครับรักษาอาการบาดเจ็บด้วยตนเองเพราะว่าสิทธิการรักษาพยาบาลสปสชเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลไกลจากบ้าน
อืม
ที่ผ่านมาได้เข้าแจ้งความที่สน.โชคชัยร้องทุกข์กับสำนักการระบายน้ำรวมไปถึงสำนักงานเขตเพื่อขอเงินเยียวยา ห้าแสน บาทโดยคำนวณจากรายได้ที่ต้องสูญเสียไปจากการที่เธอเนี่ยไม่ได้ออกมาขายของในช่วงที่เกิดเหตุนะครับ
แต่กูต้องอยู่บ้านเนี่ย สี่ห้าเดือนน่ะ ฉันตัวคนเดียวสามีตายมายี่สิบห้าปีแล้วอ่ะต้องทำมาหากินเลี้ยงเลี้ยงตัวเองอ่ะ และเอกสารฉันไม่ไหนอะไม่ให้ดูอ่ะจะให้ดูเลยเอกสารน่ะถ่ายไปได้ร้อยร้องเรียนไปก็ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ร้องเรียนไปทุกฝ่ายเลยค่ะ
ไม่เคยได้รับการ
ไม่เคย
อืม
ตั้งแต่ธันวาคมปีหกหนึ่ง
อืม
จนถึงวันนี้ก็สี่ปีนะ
ครับ
ค่ะ
สี่ปีเธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกทมเนี่ยนำเงินใส่ซองให้ ห้าพัน บาทพร้อมกับกระเช้า เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ไม่มีการเยียวยาใดๆจึงมองว่าเอ๊ะไม่สมเหตุสมผลกับอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นที่ทำให้เธอไม่สามารถประกอบอาชีพได้ทำมาค้าขายได้และต้องขาดรายได้ไปหลายเดือนหลังจากที่เธอเกิดเหตุนี้
อืม โอ้เมื่อวานนี้เจอท่านผู้ว่าปุ๊บระเบิดเลยโอ้
ค่ะ
ค่ะ
โห
เหมือนระเบิดลงเลยนะเมื่อวาน
พลั่งพลูเลยอ่ะอืมครับ
เห็นใจอะเดือดร้อนนะสี่ปีแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวว่ากันไปว่าท่านผู้ว่าก็รับทราบเรื่องแล้วนะคะ